การพัฒนาประเทศอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้รูปแบบและวิถีชีวิตคนไทยเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะชุมชนเมือง ที่ส่วนใหญ่มักจะอาศัยและทำงานอยู่ในอาคารสูง หากเกิดอัคคีภัย จะสร้างความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินอย่างมหาศาล กระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน จัดการฝึกการป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารสูง ประจำปี พ.ศ. 2563 ขึ้น เมื่อวันที่ 24-30 สิงหาคม 2563 เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับแผนเผชิญเหตุอัคคีภัย กำหนดแนวทางการปฏิบัติการเผชิญเหตุ และฝึกปฏิบัติการเผชิญเหตุอัคคีภัยในอาคารสูง ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ส่งอากาศยานปภ KA32 พร้อมชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต ERT ขึ้นบินดับไฟอาคารสูง เพื่อช่วยเหลือและอพยพผู้ประสบภัยจากจุดเกิดเหตุ ทั้งนี้ความร่วมมือในการฝึกครั้งนี้ จะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีศักยภาพในการเผชิญเหตุอัคคีภัย และช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประเทศไทยมีกลไกการป้องกันและจัดการอัคคีภัยเป็นระบบ และมีเอกภาพมาตรฐานสากล